สวัสดีครับวันนี้เป็นสามัญคณิตศาสตร์หนึ่งนะครับ ในรุ่นของปีที่แล้วเด็กหกสิบนะเดี๋ยววันนี้เรามาจับเวลาทำข้อสอบพร้อมกันนะเวลาเก้าสิบนาทีลุยเลยแล้วกันเนาะ part แรกนะสิบข้อข้อละสองคะแนนทั้งหมดยี่สิบคะแนนอันนี้ต้อง เร่งมือทำนิดนึงนะ ข้อละประมาณสอง ข้อละประมาณสองนาที โอเคลุย ข้อหนึ่งนะเขากำหนดให้ตัวพหุนามมา px ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ ab เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าคืออะไรเป็นจำนวนจริงนะ แล้วก็ โจทย์บอกว่า x บวกหนึ่ง x บวกสอง x บวกสามเป็นตัวประกอบนั่นหมายถึงว่า px ของเราเนี่ย แยกตัวประกอบได้เป็น x บวกหนึ่ง x บวกสอง แล้วก็ x บวกสามเนี่ยนะครับแต่ว่าข้อสังเกตเห็นไหม สัมประสิทธิ์ตัวสุดท้ายเนี่ยมันมาจากสามตัวนี้คูณกันเนี่ยมันลงด้วยสองนะครับแสดงว่ามีสองคูณอยู่ข้างหน้านะครับ คราวนี้ก็น่าจะพอได้แล้วครับคราวนี้เราใช้วิธีการเทียบสัมประสิทธิ์คูณกระจายเลยแล้วก็เราจะได้ a b แล้วก็ c นะครับ คูณคูณกระจายเลยก็ได้นะคูณกระจายก็จะได้เป็น คนนี้ก่อนนะก็จะเป็น x กำลังสองบวก สอง x แล้วก็ x กำลังสองบวกโทษที สาม x นะแล้วก็บวกสองนะครับ คูณกระจายพจน์ต่อไป x บวกสาม ก็ได้ x กำลังสามนะบวกด้วย สาม x กำลังสองบวก สอง x สามคูณเข้าไปก็ได้บวกด้วย สาม x กำลังสองบวกด้วย เก้า x บวกด้วยหกนะครับทั้งหมดอย่าลืมคูณสอง ก็เลยได้เป็น สอง x กำลังสามพจน์นี้กับพจน์นี้รวมกันเป็นหกบวกด้วย สิบสอง x กำลังสองพจน์นี้กับพจน์นี้รวมกันเป็นสิบเอ็ดคูณสองเป็นบวกด้วย ยี่สิบสอง x แล้วก็บวกพจน์สุดท้ายหกคูณสอง สิบสองนั่นหมายความว่าเราได้แล้วว่า a b c ตามนี้โจทย์บอกว่า a บวก b บวก c ได้เท่าไหร่ได้แล้วสองคะแนนก็คือ สิบสอง ยี่สิบสอง แล้วก็ สิบสองนะครับบวกกันทั้งหมดได้หก สี่ สี่สิบหกนะครับผมตอบข้อห้าโอเคผ่านเร็วเลยนะ ต่อเลยนะข้อสองจำนวนเต็มบวก n มากกว่าสองนะครับ n มากกว่าสองมีค่าที่น้อยที่สุด ที่หารด้วยสิบแปดแล้วก็ยี่สิบสี่แล้วเหลือเศษสองอันนี้มันเป็นเรื่องของรมครนนะตัวค่า น้อยที่สุดที่หารด้วยตัวนี้ลงตัวนั่นคือครนนั่นเองนะครับครนก็คือครนของสิบแปดกับยี่สิบสี่นะครับโอเค เพราะฉะนั้นครนที่ว่าก็คือสิบแปดนะกับยี่สิบสี่หาครนลืมยัง ครนก็จับหารเลยเอาเอาสองก่อนสอง เก้าแล้วก็อะไรครับสิบสองเอาสามหารก็ได้สามแล้วก็สี่นะครับครนก็คูณทั้งหมดก็จะได้ สองคูณสามคูณสามคูณสี่นะครับก็ได้เป็น อ่าสิบสองคูณกับหกได้เจ็ดสิบสอง ครนคือเจ็ดสิบสองแต่ตอบเลยไม่ได้เพราะว่าข้อนี้คือจำนวนเต็มบวกที่ จำนวนเต็มบวก n มากกว่าสองนะครับที่น้อยที่สุดที่หารด้วย อ่าสิบแปดแล้วก็ยี่สิบสี่แล้วเหลือเศษสองมีค่าอยู่ในช่วงใดนะครับมีค่าหารแล้วเหลือเศษสองเพราะฉะนั้นครนคือเจ็ดสิบสองถ้าหารแล้วเหลือเศษสองต้องบวกไปสองวันค่านั้นคือเจ็ดสิบสี่นะครับคือเจ็ดสิบสี่เพราะฉะนั้นเจ็ดสิบสี่อยู่ในช่วงไหนลูกเจ็ดสิบสี่ก็อยู่ในช่วง นี้ถูกไหมอ่ะข้อหนึ่งนะครับผ่าน ข้อสามนะครับ บอกว่า A และ B เนี่ยเป็นมุมที่อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสองพายคืออยู่ quadrant ที่หนึ่งนะ ก็เขาให้ tan A มาแล้วก็ tan B มาวิธีการแบบนี้เราเขาถามหามุม A A บวก B เรา take take tan เข้าไปเลย ว่า tan เอ บี คืออะไรนะเข้าสูตร tan A บวก B tan ผลบวกเท่ากับ tan A บวก tan B ถูกไหมส่วนด้วยนะครับหนึ่งลบ tan A แล้วก็ tan B นะครับที่เหลือแทนค่า tan A คือสอง tan B คือสามส่วนด้วยหนึ่งลบด้วยนะครับสองคูณสามมันก็คือได้เป็นห้าส่วนอะไร ส่วนด้วย อ่าเท่าไหร่ ส่วนด้วยหนึ่งลบ หก ก็เป็นห้าส่วนด้วย ลบห้าก็คือลบหนึ่งแทนอะไรได้ลบหนึ่งครับแทนอะไรได้ลบหนึ่งก็คือ แทนอะไรได้หนึ่งก่อนดีกว่านะครับแทน สี่สิบห้าองศาเนี่ยได้เท่ากับหนึ่งถูกไหมแต่ว่าที่ได้ลบหนึ่งก็ S T C A แทนที่ติดลบก็อยู่ quadrant ที่ สองกับ quadrant ที่สี่นะแต่เนื่องจากมุม A และ B มันเป็นนะครับ quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่หนึ่งบวก quadrant ที่หนึ่งยังไงก็ได้แค่อะไรครับ quadrant ที่สองก็คืออยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นนั่นคือมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศานะครับหรือถ้าตรงนี้เป็นเรเดียนคือพายส่วนสี่ตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ พายลบพายส่วนสี่นั่นก็คือสามพายส่วนสี่โอเคจบตอบข้อสามนะ ต่อไปข้อสี่นะครับเป็นเวกเตอร์นะครับก็มาให้เวกเตอร์ A มา แต่อันนี้ข้อสังเกต เขาให้เวกเตอร์ B cross C นะครับมาเป็นชุดแล้วเขาถามตัวนี้นะครับ เคสนี้ต้องย้ำตัวนี้ก่อน ว่ามันเข้าคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับถ้าพี่แนทลองกระจายก็จะพบว่าเกิดเป็น เรื่องของการคูณแบบ cross เนี่ยการสลับที่ห้ามเด็ดขาดแบบ dot สลับที่ได้นะเพราะงั้นพี่แนทกระจาย dot มาหา cross มันก็จะได้เป็น A cross C นะครับ dot กับ A นะครับ วงเล็บแรกวงเล็บต่อไปก็เป็น A cross C นะครับ dot กับ B นะครับ วงเล็บต่อไปก็เป็น A cross C นะครับ dot กับ C สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน่าสนใจก็คือตรงนี้มี A กับ A ใช่ไหมนี่มี C กับ C นี้โดยความหมายของการคูณแบบ cross เนี่ยครับคูณแบบ cross สมมตินี่คือเวกเตอร์ A นะครับอันนี้คือเวกเตอร์ C อาจจะทำมุมต่อกันก็แล้วแต่ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เวกเตอร์ใหม่ที่ตั้งฉากกับทั้ง A แล้วก็ C แสดงว่าเวกเตอร์เนี้ยเวกเตอร์ตัวนี้จะต้องตั้งฉากกับ A แล้วก็ C ทีนี้มาดูต่อพอคูณแบบ dot คูณแบบ dot คุณสมบัติที่น่าสนใจคือถ้ามันตั้งฉากกันนะครับเวกเตอร์ u v เนี่ยถ้าตั้งฉากกันเมื่อไหร่จะได้ศูนย์นะครับ u v จะได้ศูนย์ซึ่งตอนนี้เป็นไงครับมันตั้งฉากกับ A แล้วเวกเตอร์ใหม่ต้องตั้งฉากกับ A แล้วมันไป dot กับ A ก็แสดงว่าคำตอบตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับศูนย์ ตรงนี้เหมือนกัน A cross C มันก็จะได้เวกเตอร์ที่อะไรครับตั้งฉากกับ A แล้วก็ C แล้วมา dot กับ C เพราะงั้นเวกเตอร์ C กับเวกเตอร์ อ่าเวกเตอร์ เวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับ C มา dot กับ C ก็จะต้องได้อะไรครับก็คุณสมบัติเรื่อง dot ก็จะต้องได้เวกเตอร์ศูนย์ ดังนั้นอันนี้จบไปเหลือตัวนี้ ทีนี้การคูณแบบ cross กับ dot ที่มันผสมผสานกันเนี่ยมันมีอยู่ว่า อ่าอย่างเช่นตัวนิยามเลยนะก็ A เนี่ยถ้า A dot ด้วย B cross C ซึ่งคำตอบมันจะออกมาเป็นสเกลาร์เพราะ cross เวกเตอร์กับเวกเตอร์ cross กันได้เป็นเวกเตอร์ แล้วก็อันนี้ก็เวกเตอร์ เวกเตอร์กับเวกเตอร์ dot กันก็ได้เป็นสเกลาร์นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยเวลาคิดคำตอบออกมาได้แล้วเนี่ยมันสลับที่ได้ถ้าสลับที่หนึ่งครั้งคำตอบสเกลาร์ก็จะเปลี่ยนอย่างเช่นเนี้ย สลับที่ตัวนี้ สลับตำแหน่งกัน b dot ด้วย a cross c อย่างเงี้ย เนี่ยคือสลับที่หนึ่งครั้งสเกลาร์ที่ได้สมมติว่าได้คำตอบเป็น เป็นอ่าเป็น b แล้วกันนะสมมติว่าเป็น b มันจะได้เป็นลบ b สลับที่หนึ่งครั้ง กับเครื่องหมายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเคสเนี้ยที่เขา ยิงมาเนี่ยก็คือเป็นไงครับ เขาเหลือตัวนี้ตัวเดียว ถ้าแต่เรื่องการ dot สลับที่ได้ในเขียนใหม่เป็น b dot ด้วยนะครับ a cross c ซึ่งในที่นี้ มันไม่ได้ให้ b โดดๆมันให้ a โดดๆเพราะฉะนั้นใช้คุณสมบัติที่กล่าวไว้ตรงนี้นะครับเอามาใช้กับข้อนี้มันก็จะได้เป็นสลับที่ตรงนี้หนึ่งครั้งเป็น a dot ด้วยนะครับ b cross c แต่ถ้าสลับที่หนึ่งครั้งคำตอบต้องไงครับติดลบนะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้เนี่ยคือติดลบของค่านี้ทำไมถึงทำแบบนี้เพราะเวกเตอร์ A หลุดเดี่ยวแต่เวกเตอร์ B กับ C มันไม่หลุดมัน cross กันอยู่ได้แล้วคราวนี้ก็เป็น สอง สอง ไอ นะครับลบ j แล้วก็บวก k นะครับมา dot กับ สาม ไอ บวก สอง j แล้วก็ลบ k ซึ่งการ dot นั้นง่ายมากเลยคูณแบบ dot ก็คือเวกเตอร์ที่อยู่ในดีกรีอ่าใน unit vector เดียวกัน dot กันก็ได้สเกลาค่านั้น เพราะฉะนั้นสองคูณสามก็ได้ หกลบหนึ่งคูณกับสองได้ลบสอง หนึ่งคูณกับลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งแต่อย่าลืมมีลบข้างหน้านะก็ได้เป็นอะไรครับ หกลบสอง เป็นสี่ สี่ลบหนึ่งก็เป็นสามได้ลบสามคำตอบ ต่อไปข้อห้านะครับ กำหนดให้จุดหกสี่อยู่บนวงกลมนะครับวงกลม สี่ ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลาง สองเส้นของวงกลม สี่ คือเส้นตรงนี้กับเส้นตรงนี้ มันเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางทั้งคู่นะครับวันนี้คือวงกลมสี่นะครับ หกสี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสองเส้นสมมติว่าที่ต่างเป็นเส้นนี้นะครับอันนี้ แอล หนึ่ง สมมติว่าเป็นตัวนี้ แอล หนึ่ง ตัวนี้ แอล สอง เส้นผ่าศูนย์กลางสองเส้นเนี่ย มันเส้นผ่าศูนย์กลางสำคัญคือมันต้องผ่านจุดศูนย์กลางแสดงว่ามันตัดกันที่จุดศูนย์กลาง เอช เค นะครับ รัศมีของวงกลมยาวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจะหารัศมีหา เอช เค ได้จบพอรู้แล้ว เอช เค กับอะไรครับจุดหกสี่นะคือระยะอะไรครับ รัศมีหา เอช เค หา เอช เค ไง เอช เค ก็คือ จุดตัดนั่นเอง จุดตัดของ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เอาหาได้ สอง เอ็กซ์ บวก y เท่ากับห้าสมการที่หนึ่ง สมการที่สองก็เป็น x บวก สาม วาย เท่ากับสิบ สมการที่สองอ่ะแนทจับ สองคูณสองก็เป็น สอง เอ็กซ์ บวก หก วาย เท่ากับยี่สิบ เป็นสมการที่สามจับลบแล้วนะสามลบหนึ่ง ก็ได้ ห้า วาย เท่ากับสิบห้า เพราะฉะนั้น y เท่ากับสาม x ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับถ้า y สาม x ก็เป็นนี่ห้านะ ห้าลบสามก็สอง สองหารสองก็หนึ่งได้แล้วแสดงว่า เอช เค ก็คือ หนึ่ง สาม เมื่อกี้เราค้างที่รัศมีรัศมีก็คือ ระหว่าง เอช เค กับ หก สี่ ก็หาระยะห่างระหว่างจุดเลยก็รูทผลต่างผลต่างของ x เมื่อกี้นี้คือหนึ่ง สามนะ ผลต่างของ x ก็คือหกกับหนึ่งก็เป็นห้ากำลังสองผลต่างของ ของ y ก็คือสามกับสี่ก็คือหนึ่ง กำลังสองนะครับ ก็เป็นยี่สิบห้าบวกด้วยหนึ่งถอดรูทเพราะฉะนั้นรัศมีคือรูทยี่สิบหกหน่วย ต่อโอเคทำได้ดีวันนี้สำหรับข้อนี้นะครับ ผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการนะครับ โอเคข้อนี้เป็น log นะ log แต่มี absolute ด้วยเวลาเจออันนี้คำตอบทั้งหมดนะระวังให้ดีเดี๋ยวค่อยมาดูตอนตอนจบได้กี่คำตอบต้องเช็คก่อนว่าคำตอบอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมด อ่ะโอเค อ่า log ของ f f x ลบสองยกกำลัง x ลบห้า เท่ากับศูนย์นี่มีฐานสิบซ่อนอยู่นะครับเอาฐานสามัญเราเอาสิบไปยกตัวนี้ขึ้นก็กลายเป็น สิบกำลังศูนย์ได้หนึ่งนะครับ ก็เหลืออะไรครับ f x ลบสองยกกำลัง x ลบห้าเจอแบบนี้เจอบ่อยออกบ่อยด้วยนะครับ การที่เลขเลขยกกำลังมันได้เท่ากับหนึ่งมี มีอยู่สอง สอง สองกรณีกรณีแรกก็คือเลขชี้กำลังของมันนะครับอาจจะเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นได้ x เท่ากับห้าเป็นไปได้โอเคไหมหรืออีกกรณีหนึ่งคือฐาน ฐานของเลขยกกำลังตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่ง อาจจะเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเคสนี้ถ้าแก้ absolute ก็ได้ x ลบสองเท่ากับหนึ่งกับ x ลบสองอาจจะไปเท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น x ก็อาจจะเท่ากับเท่าไหร่ได้สามหรือไม่ก็ x ก็อาจจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบหนึ่งบวกสองก็เป็นหนึ่ง ทั้งสามตัวอย่าลืมเรื่องล็อกเรื่องล็อกก็คือจุดนี้นะครับเรื่องล็อกเนี่ย จุดนี้กับจุดนี้ตรงนี้ต้องมากกว่าศูนย์ตรงนี้ต้องมากกว่าศูนย์แล้วก็ไม่เท่ากันหนึ่งตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วข้อนี้ตรงนี้มากกว่าศูนย์ไหมก็มากกว่าอยู่แล้วแหละเพราะว่ามัน absolute ถูกไหม absolute ยกเว้นมันเป็น ยกเว้นมันเป็นศูนย์ซึ่งเราก็ ไม่ได้คิดให้มันเป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นคำตอบที่มีทั้งหมดก็มีอะไรครับ มีห้า สามแล้วก็หนึ่งเขาถามหาผลบวกของคำตอบ ก็เป็นนะครับห้าบวกสามบวกหนึ่งก็เป็นเก้า ต่อข้อห้า โอเคไปต่อนะ ข้อเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ดถ้าผลการเรียนคณิตศาสตร์ของเด็กชาย จ่อยนะครับเป็นดังตารางมีตาราง มีการคิดคะแนนการบ้านนะครับสอบกลางภาคแล้วก็ปลายภาคนะครับนี่ก็เกณฑ์การให้น้ำหนักก็คือมันเวทน้ำหนักนะคะแนนที่ได้คือตามนี้นะครับ แล้วจำนวนเปอร์เซ็นต์ของผลการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของเด็กชายจ่อยเป็นเท่าไหร่คือเป็นค่าเฉลี่ยของคะแนนนะครับการคิดค่าเฉลี่ยแบบเวทน้ำหนักก็ต้องคิด x bar เท่ากับเวทที่มีนะครับ คูณกับค่า xi หารด้วยเวททั้งหมด เพราะงั้นตรงนี้เราทำเลยเวท ก็เป็นเท่าไหร่ครับแปดสิบห้าคูณยี่สิบก็เป็น ร้อยเจ็ดสิบพันเจ็ดนะครับหกสิบห้าคูณสี่สิบ ก็เป็น สองพันหกร้อย เอ๊ะใช่ไหมใช่ สองพันหกร้อย แล้วก็เจ็ดสิบคูณสี่สิบก็เป็น สองพันแปดร้อย เพราะฉะนั้น sigma weight ก็เป็นเท่าไหร่ครับเจ็ด สามสิบสาม สิบสามบวกแปด ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ ลดหนึ่ง ยี่สิบสามเนาะยี่สิบสามก็เป็นหก เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้น x bar ของเคสของคุณจอยเนี่ยก็จะเป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อย ครับจากสูตรนี้นะ หารด้วย sum นะครับ sum ตัวนี้ก็คือ sum ของ weight ก็คือหนึ่งร้อยอยู่แล้วหารหนึ่งร้อยก็ได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คะแนนคิดคิดคะแนนธรรมดาข้อนี้นะครับถ้าใครเคยคิดเกรดเฉลี่ยตัวเองก็ข้อแบบนี้สบายอยู่แล้วเนาะ ครับข้อแปดนะครับ ข้อแปดเป็นความน่าจะเป็นนะก็ โจทย์บอกว่า S เนี่ย นะครับเป็นเซตที่มีตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเก้านะครับส่วนในตัว W เนี่ยเป็นอ่าคือเป็นเซต A นะครับโดยเซต A เนี่ยต้องเป็น subset ของ S นะครับโดยมีสมาชิกนะครับสี่ตัว โจทย์บอกถ้าสุ่มหยิบเซตหนึ่งเซตจาก W นะครับเซต W เนี่ยมีกี่แบบก็ลองไปว่ากันนะครับ sample space ก็คือ อะไรเอ่ยก็คือเซต ของ W ทั้งหมดที่จะเป็นไปได้นะ sample space แต่ความน่าจะเป็นต้องการหาความน่าจะเป็นของ event คือเป็น event ที่ W ที่หยิบมาเนี่ยเป็นเซตที่ไม่มีเลขเก้าเป็นสมาชิกเพราะฉะนั้น event ก็คือ เซต ของ W ที่ไม่มีเก้า อ่ะ sample space ก่อน sample space คือฟรีสมาชิกสี่ตัวนะครับในการเลือกจากเลขหนึ่งถึงเก้าคือมีเก้าตัวก็คือ เก้าเลือกมาสี่ นั่นคือ sample space อะไรก็ได้เก้าเลือกมาสี่นะไม่ได้สนใจการเรียงอยู่แล้วแต่ว่าตัว event นะครับตัว event หรือเหตุการณ์ที่สนใจ ก็คือตัดเก้าออกไปเพราะฉะนั้นก็จะเหลือตั้งแต่หนึ่งถึงแปดเลือกมาสี่นะครับแปดเลือกสี่แค่นั้นเอง หมายคำตอบข้อนี้ป๊อปของ event ที่เขาสนใจ ก็คือเป็นแปดเลือกสี่หารด้วยเก้าเลือกสี่ แปดเลือกสี่ก็เป็นแปด fac ส่วนด้วย สี่ fac สี่ fac นะ เก้าเลือกสี่ก็เป็นเก้า fac ส่วนด้วย อ่าสี่ fac ห้า fac โอเค อ่ะกลับเศษส่วนนิดนึงแปด fac ส่วนด้วยสี่ fac สี่ fac ก็คูณด้วยนะครับสี่ fac ห้า fac ส่วนเก้า fac นั่นคือความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นเอาสี่ fac เหมือนกันตัดก่อนปุ๊บสี่ fac ตัดห้า fac เหลือห้า แปด fac ตัดเก้า fac เหลือเก้านะครับก็เป็นห้าส่วนเก้าคือคำตอบ โอเคต่อนะครับ อ่ะความน่าจะเป็นอีกแล้วความน่าจะเป็นที่ดวงพรจะไปดูหนังและไปซื้อ ของในวันอาทิตย์คือ ศูนย์จุดเจ็ด และก็ ศูนย์จุดหก อ๋อเขาหมายถึงว่าดูหนังอ่ะ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ซื้อของอีก ศูนย์จุดหก นะครับแต่ความน่าจะเป็นแบบสองอย่างเนี้ยมันเป็นไปได้ว่า มันอาจจะคอสกันคือเขาทำทั้งสองอย่าง อันนี้เป็นดูหนัง เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นะตั้งชื่อเป็นเซต A แล้วกันนะให้เป็นป๊อปเป็นเป็นป๊อป A นะส่วนนี้เป็นของ B นะก็คือไป ซื้อนะซื้อของ ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดหก นะครับ ถ้าดวงพรจะทำกิจกรรมอย่างน้อย หนึ่ง หนึ่งกิจกรรมอย่างแน่นอนนั่นหมายถึงว่า universe ก็คือ A union B นี่เลยนะครับแสดงว่า A union B นะป๊อปของ A union B เท่ากับหนึ่ง ไม่มีข้างนอกคือถ้าเกิดเขียนเป็นสี่เหลี่ยมจะเข้าใจมากขึ้นปกติมันจะมีข้างนอกก็คือเขาอาจจะไม่ได้ทำสองอย่างนี้แต่นี่แน่นอนเขาต้องทำหนึ่งอย่างแสดงว่าไอ้ส่วนของอ่าบริเวณที่เป็น ด้านนอกตรงนี้คือไม่ทำสองอย่างเนี่ยเป็นป๊อปเป็นศูนย์เลยนะครับเป็นศูนย์ ก็มีแค่ข้างในนะนั่นก็คือหมายถึง A union B เท่ากับหนึ่ง ป๊อปของมันนะและความน่าจะเป็นที่ดวงพรจะทำกิจกรรมทั้งสองอย่าง เนี่ยพอถามตรงนี้เป็นเท่าไหร่ก็ง่ายนะ ก็ใช้ apply จากแผนภาพเวนออยเลอร์เรื่องเซตก็คือป๊อปของ A union B ย่อมมาจาก ป๊อปของ A นะครับบวกด้วยป๊อปของ B ลบด้วยป๊อปของ A intersect B ซึ่งเนี่ยโจทย์ถามตัวเนี้ย ตัวนี้แหละ ครับทั้งสองกิจกรรมทั้งสองอย่างก็แทนค่าเลยหนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด บวก ศูนย์จุดหก บวกด้วย x x นี่คือตัวนี้นะจะได้เขียนเร็วขึ้น x ก็เท่ากับ อ่าเท่าไหร่เอ่ยก็เป็น หนึ่งจุดสาม ลบหนึ่ง คือ ศูนย์จุดสาม นั่นคือโอกาสที่เขาจะทำทั้งสองอย่างนะครับเรียบร้อย ต่อ รวดเร็วเลยนะครับ โจทย์ให้ เอ เอ็น มานะแล้วเขาให้ take limit ลำลำดับอนันต์นะ take limit เอ เอ็น ที่ n เข้าใกล้ infinity เป็นลักษณะของพหุนาม อ่าซึ่งคอนเซปต์ของการจะเช็ค n เข้าใกล้ infinity คือดูเศษกับส่วน ดูดีกรีของมันนะครับดีกรีเศษกับดีกรีส่วน สูงสุดเอามาเทียบ ถ้ากรณีเป็นพหุนาม ซึ่งเคสนี้ก็คือเป็นพหุนามลองดูสิ เคสนี้ข้างบน ถ้าเรามองตัวที่มันเป็นพหุนามคือ n พจน์นี้กับพจน์นี้ เพราะฉะนั้นตรงเศษของมันเนี่ยเยอะสุดก็คือ สอง เอ็น ทั้งหมดยกกำลัง สิบสาม นะครับเดี๋ยวมันจะต้องไปคูณกับสองตัวนี้ต้องคูณกันต้องคูณกับ n กำลังสอง เพราะงั้นดีกรีสูงสุดจะมีสัมประสิทธิ์เป็นสองกำลังสิบสามแล้วก็ n กำลังสิบห้าเก็บไว้ก่อนตัวอื่นก็บาบาบาไม่สนใจ ต่อไปก็ดูที่ข้างล่างซึ่งข้างล่างเห็นชัดมันคืออะไรครับตัวนี้ยกกำลังสิบห้ามันคือลบ สอง n ทั้งหมดยกกำลังสิบห้ามันก็เลยได้เป็นลบสองยกกำลังสิบห้าแล้วก็ n กำลังสิบห้าซึ่งข้อสอบมักจะออกตรงจุดที่ดีกรีเศษและดีกรีส่วนสูงสุดเนี่ย มันเท่ากันนะครับมันจะมีคำตอบคือมันจะ convergent จะเป็นลำดับ convergent คือหาค่าได้ก็ตัดกันไง เพราะว่าพจน์ที่มันบวกบาบาเนี่ยมันมีผลน้อยมากที่ที่ take เข้าใกล้ infinity นะครับ ก็ตัดตัดก็เหลืออะไรครับสองกำลังสิบสามส่วนสองกำลัง สิบห้าแต่ว่ามันเป็นติดลบนั่นคือดึงออกมาเลยเป็นค่าลบนะครับมันก็เลยได้เป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสองติดลบตอบลบหนึ่งส่วนสี่